ครับตัวนี้ก็เป็นกีตาร์ Yamaha นะครับรุ่น FG 200D นะครับก็เป็น Yamaha ป้ายส้มอ่อนนะครับงาน made in Japan ปี 1983 นะครับ อันนี้ก็เป็นสเปค all laminate ครับ top เป็น spruce นะครับ ใบหน้าสภาพขาวใสสวยงามนะครับรอยน้อยนะครับแลกเกอร์เงาสวยงาม back side ก็เป็นมาฮอกกานีครับอาจจะมีติดฝ้าจางๆมองแทบไม่ออกนะครับ ก็ รอยน้อยเช่นกันนะครับคอเป็นมาฮอกกานีครับก็อาจมีฝ้าจางๆหน่อยนะครับ คอไม่มีรอยอะไรนะครับ ลูกบิดเป็นแบบ ฝาครอบนะครับเงาสวยงามปั๊ม Yamaha Japan ครับเดิมๆนะครับ โลโก้ Yamaha fingerboard rosewood บิด rosewood ครับบิดไม่อ้าทอมไม่ปอง fingerboard สวยครับ fret ก็แทบไม่สึกเลยนะครับสายเป็นใหม่เบอร์ 11 ครับ touching อยู่มา 2.7 ได้นะครับ 2.6 ครับโทษทีครับ ครับเสียงของ Yamaha FG 200D ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ